สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถเก๋ง 5 ประตูนะคะ คันนี้เป็น Honda Jazz ชุดแต่งตามรูปเลยนะคะ หล่อๆค่ะทุกท่านพร้อมใช้ด้วยนะคะ ขับขี่กันได้สบายเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถ Honda Jazz ปี 05 ค่ะ เก๋ง 5 ประตูนะคะ ทรงสวยแม็กสวยค่ะ คันนี้เครื่องดีสีสวยด้วยนะคะ แอร์เย็นภาษีเต็มค่ะ สภาพตามรูปนี้เลยนะคะทุกท่านเก๋ง 5 ประตูนะคะ ราคา 119,000 บาท กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในเดิมๆ เกียร์ออโต้พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ เครื่องยนต์ประหยัดขับขี่ดีค่ะ รถคันนี้นะคะอยู่ที่บ้านสบเปา พญาเม็งราย จังหวัดเชียงรายนะคะ ท่านใดที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะคะ สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับได้นะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ เพื่อนัดหมายวันเวลาค่ะ และอัปเดตสถานะของรถนะคะ ก่อนออกเดินทาง เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ก็อยากแนะนำให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ได้ทดลองขับกันด้วยนะคะ 119,000 บาท Honda Jazz ปี 05 สำหรับวันนี้แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ